ครับเลยในพวกบางตัวที่อยู่ข้างในก็ยัง เงาเป็นเงา
ดูแล้วเลิกเลยจะไปเดินวัด โบสถ์
ตอนนี้ดูทีมงานสอนงลักษณ์
วัดโบสถ์ ประจำปี
วันไหน
นะครับ
วัดโบสถ์วังพล
กำลังเซต
ได้ไง
เครื่องฉายอยู่นะครับเป็นระบบฟิล์ม
ที่วัดอะไร จับตามเลยวัดที่
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงรูหนามเตยไหมครับกระทบกับฟิล์ม
ที่เนี่ย ร้อน คือก็ไม่ดีอ่ะไม่อยาก
เดี๋ยวต้องรอตอนมืดๆนะครับท่านผู้ชมถึงจะเห็นภาพชัดๆนะฮะ
ลืมบอกว่าลืม
นั่งคุยกันเพลินแล้ว
ตอนนี้ทดสอบระบบแสงนะฮะ เป็นเตาซีนอนฉายระบบฟิล์ม
ขายตานาเนี่ย นี่เหรอจำไม่จำ
ไอ้คืนนี้ใครสาวให้เนี่ย สาวเอง
นี่ไง
แม็ก
โอ้โห
โอ้ โหไอ้มือสาวไปไหนอ่ะ
อยู่
ไม่เป็น
แม็กมา
เอ้า
แม็กมัน
วันนี้พี่เน่ง
ไม่เป็นเลย
ฉายเองนะครับ
หลังมันไงให้มัน
ทีมงานสอนนงลักษณ์ภาพยนตร์
นี่ก็ดั้งเดิมเหรอ
เดี๋ยวเราใส่เลนส์ scope นะครับรอดูการใส่เลนส์ scope
รออยู่ก่อน
จะเป็นเลนส์กระบอกใหญ่นะครับ
ก็ผมเป็น
ภาพก็จะเต็มจอนะฮะ
เมียตกเมียขาดเนี่ยตั้งแต่เตาถ่านแท่นหลอดเอาไว้ง่าย ตอนนั้นมันมาตั้งแต่แท่นหลอด
สาวใหม่ๆไม่ใช้ที่ เที่ยว ขายเลยแต่ต่อเลยต่อฟรีแม่งตาที่หมายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ต่อย ไอ้เหี้ยตามจะขี่กันหรือเปล่าวะเหี้ยน้ำเตยจะนั่งหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
สาวใหม่ๆต้องล่อไปก่อน
ยาว
แปดรูไปก่อนเลย
ยาวก่อน
แปด
พาท่านผู้ชมนะครับมาดูหนังระบบฟิล์มเตาซีนอนนะครับ
รูเลยแปดรูก่อนเลย สามก่อนสี่ก่อนจะ
ที่วัดไผ่ฟ้าปทุมธานี
ได้สองเฟรม
ก่อนฉายนะครับก็จะมีการลองแสงนะครับลองแสงลองเครื่องฉายนะครับ นี่ ก็จะต้องมีเลนส์ในกับเลนส์นอกนะครับเลนส์ในก็จอก็จะครึ่งจอพอดีนะฮะ แต่พอใส่ เลนส์ scope เข้าไปนะครับ ภาพก็จะยืดออกมาด้านข้างนะครับทำให้เป็นจอยาวๆนะฮะหรือเขาเรียกว่าเลนส์ scope นะครับ
แม่เพิ่มมาเหล็ก
ดูร้อยรอบดูรอบเลยนะ
แม่งมาลงในโมโนไม่รู้
ที่เห็นนะครับเป็น
เออ
เครื่องฉายระบบฟิล์ม
กูมาดูว่า
เตาซีนอนนะครับเตาซีนอนก็คือเตาหลอดนะครับข้างใน
มันซื้อลิขสิทธิ์แล้วไงเออ
กล่องสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับเป็นหลอดไฟเขาเรียกว่าหลอดซีนอน
ใช่ มวยบอลนี่แม่งซื้อลิขสิทธิ์แล้ว
ไม่พอเรา
เมื่อก่อนมันจะเป็นเตาถ่านนะครับเหมือนเครื่องอาร์คนะฮะ
มีหนังที่ดู ที่กับมวย
เป็นเหมือนเครื่อง
อะไรก็ไม่รู้ต่อย
เหมือน
ลุมพินี
ถ่านเชื่อมเหล็กนะครับ แต่ยุ
บอกตั้งแต่วันไปทุกช่องเลย
คหนึ่งนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นหลอดกัน
นัดเลย
หลับไปเลยอ่ะไปเปลี่ยนช่องอื่นดู เดี๋ยวช่องสามไอ้เลขสามดีกว่าไอ้ดู
อ่า
พวกสัตว์ดีกว่า
สารคดีอะ
ให้แม่งมันชอบ
เอาฟิล์มอยู่ไงวะเอาถึงว่าระยะได้ว่าไกลไป ที่ลานปูนอ่ะ พอว่าอยู่ว่ามันสั้นเรา
เรา
อยู่ลานปูนเราอยู่ลานปูน
ก็แถวนั้นแถวนั้นรัฐก็สร้าง
เดี๋ยวเรามาดูกล่องฟิล์มครับท่านผู้ชม
ในศาลาเลย
นั่นเองแถวนั้นรัฐก็สร้างวัด
อันนี้เป็นกล่องฟิล์มหนังนะฮะ
ไม่ใช่ไงโม
วันนี้จะฉายเรื่อง
ใช้ระยะสั้น อยู่ข้างในนู่น
เออ
ใช้ระยะยาว
ด้านนอก
คนพันเหล็ก
แล้วให้ฉายคืนเดียวเหรอ
คนพันเหล็ก
ไม่ได้ขายวัน พุธก็ตายได้เพราะไม่วันอังคารเผาอ่ะสร้างเพราะว่าเผาก็ต้องขายได้ วันอังคาร สร้างใน สร้างวันไหนอ่ะ
วันนี้มีด้วยกันหลายจอนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูนะฮะ วันนี้น่าจะประมาณสัก15 ถึง 16 จอ
เออพี่โนบอกไปกลางเต็นท์อะไรนะวัดใหม่ยายแป้นอะไรอ่ะบอกด้วยเลยไปด้วยเออ
หนังก็ไปประจำเลย
แถวบ้านเนี่ยวัดใหม่ยายแป้น
เนี่ยไปอังคาร